ของเราจะมีศิลปินนะครับ ผู้เชี่ยวชาญออกแบบปั้นเองทุกใบนะครับ ด้านนอกไม่มีจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
สวยมากเลยเนาะ สวยใช่ไหมคะ อันนี้เสือพาชมที่ไหนคะ
นี่ สวนลงนู้น นี่สวนอะไรอ่ะ สวนมังมุด
ครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นนัสเซอรี่ตะบองเพชรนะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายสายพันธุ์นะครับ พร้อมกับคอลเลคชันเลี้ยงแม่ยายนะครับ
สวนละมุด
และอากาเว่นะครับ และการจัดสวนถาดนะครับ
นี่ กระบองเพชรน้องเสือกระบองเพชร
อู้ใหญ่เต็มโอ้ยใหญ่
สวนถาดของเราก็จะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งขวานะครับ
เยอะเขาไปใหญ่ว่าถังกัน ใหญ่ว่าถังกันโอ้
พามาชมสวนนงนุชนะคะ สวน นี่ดูฝั่งนี้บ้างเนาะ ฝั่งนี้บ้างอู้สวยๆทั้งนั้นเลย
มีรถมาด้วย เฮ้ยมีรถมาอีกคันอู้กลายเป็น สองคัน เอาไปทางนั้นเลย
ไปแล้ว
ครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรภูเขาไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์เรามีทั้งหมด 235 สายพันธุ์นะครับ ก็ปั้นไปแล้วนะครับ 800 กว่าตัวนะครับ
โหน้องเสือดูนู่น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 
ครับเดี๋ยวเราจะจอดให้ลงนะครับ บริเวณสวนตะบองเพชร2นะครับพร้อมรูปปั้นไดโนเสาร์นะครับ 50 สายพันธุ์นะครับ ก่อนลงนะครับก็ตรวจเช็คสิ่งของท่านด้วยนะครับ อย่าลืมของไว้บนรถนะครับ ตั๋วนะครับนำเก็บไว้ดีนะครับ เราต้องใช้ตอนขากลับด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจอดให้ลงด้านนี้นะครับ เดินเข้านะครับ เดินชมสวนเสร็จแล้วนะครับ ออกด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ มองไปทางขวารถจะจอดรอด้านหน้าร้านกาแฟไดโนเสาร์นะครับ ก็จะกลับทางไหนตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับ ครับเดินถ่ายรูปก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับใส่พัดตกหลุมลงน้ำนะครับอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะครับ
อืมไป ทางนู้นลูกไป ทางนู้นทางนู้นลงกับลุงทางนู้น
ครับ ไปขึ้นสะพานสกายวอล์กก็ได้นะครับ เข้าไปในอาคารนะครับ เดินไปเส้นนู้นจะไปลงด้านหน้าของเขาไดโนเสาร์นะครับ ผมก็จะจอดรอตรงนั้นพอดีนะครับ
มาพี่มา ไปไหน มาไปดูสวนหินก่อน พี่เสือจะพาไปเขาวงกตแล้วเอาไปแล้วรอด้วยดิ รอด้วยดิ อุ้ยไปเขาวงกตเลยเหรอ จะตามทันไหมเนี่ย
วิ่งไปริมๆนะ
เสือเสือเบาๆลูก ตามไม่ทัน
หนึ่งสองสามดูน้องอย่าให้วิ่งไปทางริมนะลูก
เสือเสือเสือ น้องเสือฟังด้วยสิลูกรอด้วย
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้แหละ ค่อยลงไปเดี๋ยวค่อยลงไป นั่งพักก่อนนั่งพักก่อนลงไป
เสือรอก่อน ใครจะตามน้องเสือทันเนี่ยแม่ตามไม่ทันนะ
เดี๋ยวกิ้งมันเขาสูงเลย
ตัวเงินตัวโดน ไหน ไปแล้ว
หาคนวิ่งตามก่อน คนวิ่งตามหายไปไหน
วิ่งตามไปแล้วจ้ะ
สวยเนาะ
แล้วก็เจอไอ้ตัว
ไหน อยู่ไหน
ไอ้น้ำนั่น
ในน้ำเหรอ
ใช่ไปแล้วไปแล้ว สวยมากน่าจะเข้าเขากูอีกรอบนะ
เดี๋ยวไปนั่งถ่ายรูปกับพี่เดียก่อน
สวยมากเลย
นั่งดีอย่าปีนนะ
ได้คู่กันเองถ้าไม่ได้นะจริงๆมันต้องอย่างนี้เด็กมันต้องด้วยกันเอาดิเอาขาเขอพอดีขาขาดเอาตายพอดีปีนเอาขาตายคาที่แล้ว
อย่างนั้นเลยพี่
โอ้ งามมากท่านั้นเลยงามไส้เลย
เอาหันหน้ามานี่เลย
เสือ
หันหน้าไปทางดูกล้องเลย
เอาเงยหน้าขึ้นเสือเงยหน้าขึ้น
เขาไม่ชอบมองกล้องพี่ถ่ายไปเลยพี่เผลอ แม่มาถ่ายรูปให้หน่อยดิ มาแม่มาอยู่ตังเพศถ่ายมันเห็นตังเพศสวย นอนอยู่ตรงนั้นเลยให้ยายถ่ายก่อน เอานอนอยู่ตรงนั้นนะให้ยายถ่ายให้ก่อน ฝั่งนี้ไม่สวยฝั่งนู้นสวยมากเลย ยืนเนาะอ่ะยืนหันหน้าให้ยาย
โอ้โห
แม่ตัวมันเหรอ
โอ้ดูนะน้องเสือ
แม่ตันเนาะแม่ถ่ายรูปมันตันเนาะ น้องเนี่ยมันจะตันนะเนี่ย แม่ตัวมันนะ
แอบไม่แอบ เอามาหมู มาหมูเลย ใส่หมวก
หนึ่ง สอง อืม
ใส่หมูกับกันเนี่ย หมูแล้วหมูอีก
น้องเสือรอพี่ด้วย รอหน่อยรอหน่อยพี่ไปแล้วเดี๋ยวเขากดด้วย
น้องเสือเดี๋ยวสะดุดล้มนะลูกพื้นมันไม่เรียบนะ
ฝีมือจริงๆเลยนะ ประติมากรรมด้วยมือจริงๆนะถึงบอกโอ้โห
แต่พูดถึงก็คุ้มนะถ้าว่า200เข้ามาเนาะขนาดนี้เนาะ
คุ้ม โอ้โห ไม่มี มันหาไม่ได้อะไรอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วไม่ต้องไป
เรา จ่ายร้อยเดียว
เราจ่ายร้อยเดียวค่านั่งรถด้วย
เออ
คุ้ม
มันสุดแล้วอ่ะ มันจำลองเมืองนอกทั้งหมดมาอยู่ในเนี้ย
อ๋อ
เมื่อก่อนที่มากับป๋าจอดทุกจุดมาที่เห็นน่ะมดอะไรก็จอดหมด
เออแต่อันนี้มันไวเหมือนกันเนาะมัน
ใช่
เดี๋ยวนี้เขาไม่จอด
พามาไวมากเลย
เขาไม่จอดให้
คนมันเยอะไงเนาะ
มันเยอะก็ต้องทำเวลาแหละ
เมื่อก่อนนั่งรถอะจอดทุกจุดเลยมาไอ้ที่ปราสาทประเสริฐแล้วจอดหมด
อืม เอาจริงๆถ้าเที่ยวเนาะนั่งรถเที่ยวมันต้องจอดทุกจุดแบบนั้นแหละ
ใช่มันจะจอดทุกจุด
ไปตามหาลูกก่อน ตามลูกไม่ทันแล้ว
การระวังให้ดีตัวเองระวังด้วย
<laughs> ค่ะแม่
มียายอยู่นะค่อยๆไป ไปเดินแล้วด้วย
เสือตื่นเต้นมากมาเที่ยว แม่ตามจับไม่ทันเลย ต้องให้ยายไปตาม แม่ต้องถ่ายรูปเพื่อมา แม่ยืนตัดนี่ เนี่ยไปกับพี่ ยืนตัดหัว ยืนฟังนี่ก่อน เออ หนึ่ง สอง กดถ่ายรูปกดดีๆหน่อยกะ หนึ่ง สอง ฟังนี่ หนึ่ง หันหน้ามาหน่อย บิดหน้ามาหน่อย อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ
โอ้ดิอ้อมไปแล้วหมดกะ ขึ้นตรงปุ่นเหรอ
นั่นกะ บันไดขึ้นไปอยู่ปุ่นเหรอ ไปแล้ว เสือไปกับพี่บังแล้ว แม่ก็บ่ต้องฟัง ก่อยๆ ไป ฟาติน ฟาตินลูก ฟาตินมาทางนี้ ฟาติน มา ขึ้นแล้ว ฟาติน ฟาติน นู่นน่ะ ปะติน มันวิ่งย้อนกลับไปทางเดิมอ่ะ เรียกตามมาแล้วไม่มาไปทางนู้น อ๋อ
ไม่ต้องห่วงหรอกอยู่ห่างๆเนี่ย
อืม
ปล่อย
ยายอ้ามไหวอ่ะ
โตแล้วต้องเลี้ยงอย่างนี้แหละแต่ของเธอนี่บัดจับบัดเธอเดินอย่าง เหนื่อยยังไปไหน
เว้ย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 
ไม่สนใจใดๆ
เสือ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนอย่าปีนนะเดี๋ยวตก
เดินอย่างเดียว พี่เขาไม่เหมือนพี่เขามาไม่ต้องกลัวหรอกพี่เขาโอเค
อืม
พี่เขาโอเค
มานั่งคอยนี้ก่อน มาคอยนี้ก่อนมานี่มานี่เอาไปนี้ลูก หิวแล้ว
หิวแล้ว
ไม่ได้ถือน้ำมาด้วยนะ
แป๊บเดียวไปเล่นแป๊บนึง
ไปเล่นแป๊บหนึ่งพี่เหนื่อยแล้ว
กินน้ำมาก่อนกินน้ำกินน้ำก่อน
พี่เหนื่อยแล้วเสือไปเอาน้ำที่ยาย
กินขนมเปล่า
มากินเติมพลังก่อนไป
เสือ
ไหนได้สักที
นั่นไงกำลังเดินมาโอ้หิวมาก
โอ้ย
พักเหนื่อยแป๊บนึง
ลุงก็เหนื่อยแล้วลูก เยลลี่อยู่ที่แม่ เยลลี่อยู่ที่แม่ เยลลี่อยู่ที่แม่เอาขนมคืนป้ากาไป
โหเปียกหัวเหน่งเลยโอ้โหเหงื่อสุก
เอาขนมคืนป้ากาไป
กินเถอะ
มาแบ่งกันมา
หนูไม่กิน
อ่ะลูก
เอาไหนเอาไหน
อันนั้นไปคืนป้ากา
แต่อันสุมาเอง
เออไปฝากป้ากาไว้ก่อนแม่ไม่มีกระเป๋า
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
<laughs> ที่ให้คืนคือไปฝากไว้ลูกไปฝากไว้
เดีย ปล่อยไอ้นี่เลยนะ
นั่งก่อนได้ไหม
เรื่อง
น้องจะไปไหน
เพื่อนเดี๋ยวค่อยไป
ไปไหน
เอา
พี่มาแล้วหนึ่งมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เสือพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
โน่นอยู่นี่ก่อนเร็ว กินให้เรียบร้อยก่อนกินขนมให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวลงมาใหม่ แกะยังแกะเลยแกะมานั่งกินให้ดีก่อน
อ่ะ นั่งนี่มา
นั่งกินให้หมดกินเลยกินหมด นั่ง
แม่อุ้มมาขึ้นเหรอ
ตกหงายหลังนะ
โอ้โหโอ้โหขึ้นไม่ได้
ไม่ต้องเอะ
มันหลัง ทำไมหนูไม่เดินทางนี้หนูเดินลำบากกว่าเหรอ
จับนะเดี๋ยวหงายหลัง
แม่แม่
นู่นเอานั่งที่ยายไปเอาเก้าอี้นั่งนั่งแม่เอาเก้าอี้นั่งนั่ง นั่งนั่ง
ขึ้นเลย
สนุกไหมลูก
สนุกครับ
มาอีกไหม
มาอีกครับ
อันนี้ยังไม่ทั่วเลยนะ ยังไม่ทั่วเลย
เดินไปอีก
ยังไม่ได้เห็นไดโนเสาร์เลยนะเนี่ย
จะเข้าไปดูไดโนเสาร์กัน